ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง ครับ แลงๆ ค่ำๆ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผมครับ กับหมิงพันธุ์ข้าวและหมิงพันธุ์เผือกต่อนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็อาจจะรีวิวดูแหน่นะครับ พอดีเป็นมื้อฤกษ์งามยามดีนะครับ ครับ ขนขี้ควายออกแน่นะครับ แล้วก็ไปบูชาไปแบ่งปันนะครับ สาวน้อยนะครับ พันธุกรรมบ้านๆ นะครับ เราอุบลนะครับ สายอุบลนะครับ แม่งามตานะครับ สาวงามตานะครับ สังเกตเบิ่งนะครับ คิ้วนะครับ คิ้วเพิ่นนะครับ โดยอัตลักษณ์ตามอุดมทัศนีควายไทยชัดเจนนะครับ <coughs> ชัดเจนมากนะครับ นี่ครับ แถมมีคิ้วให้อีกนะครับ นะครับ แถมมีคิ้วให้ด้วยนะครับ นี่ครับ คิ้วนะครับ อย่างดีนะครับ หน้าตาเหมือนควายตัวผู้นะครับ กระบาลเขาใหญ่ๆ นะครับ กระบาลใหญ่ๆ เหง้าเขาใหญ่ๆ นะครับ นะครับ ก็ต้อนรับสาวน้อยนะครับ น้องงามตานะครับ สาวงามตาครับ หรือว่าชื่อเล่นลูลูนะครับ ครับ ชื่อเข้าโรงเรียนชื่องามตานะครับ ครับ ครับ ต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ตั้งแต่เปิดคอกมานี่ยังบ่ทันได้กินหญ้าหวานอยู่นะครับ ครับ ถือว่าบ่ธรรมดานะครับ ถ้าแม่นคนก็ซอยจุแล้วครับมื้อนี้นะครับ ซอยจุตับหวานครับ ครับ แจ่วขมๆ ต้มขี้เพี้ยแล้วครับมื้อนี้ สำหรับอาหารมื้อแรกนะครับ ของสาวงามตานะครับ สาวงามตา สาวตางามนะครับ ครับ ควายเฮาต้องตั้งชื่อตามเอกลักษณ์ ตาม เขาเอิ้นว่าตามเนื้อผ้านะครับ ตามเนื้อผ้า ตามสถานการณ์นะครับ สำหรับผมนะครับ สำหรับผมนะครับ สำหรับผู้อื่นผมบ่ฮู้นะครับ ผมจะมีสตอรี่เรื่องราวของแต่ละโตนะครับ ที่มาที่ไปของแต่ละชื่อนะครับ ว่าชื่อเป็นจั่งใดแน่นะครับ ครับ สำหรับตัวนี้ก็เนื้อหนังตนตัว ตัวตนไม่ธรรมดานะครับ <coughs> นะครับ ครับ เห็นแวบแรกก็มักนะครับ มักตรงมันมีคิ้วนะครับ คิ้วใหญ่ๆ นะครับ ถ้าเป็นคนก็ทางเหนือเขาจะเอิ้น คิ้วหนาตาหึกนะครับ บ่ปึกกะเหง้านะครับ ครับ คิ้วหนาตาหึกบ่ปึกกะเหง้านะครับ ประมาณจาดเหง้านะครับ แถมสึงตึงด้วยนะครับ ครับ คันแปลเป็นลาวกะบักปึกนะครับ คิ้วหนาๆตาหึกนี่ปึกแฮงนะครับ ครับ นี่ครับ ถ้าเป็นคนกะคิ้วหึกๆนะครับ คิ้วหึกๆต่อกันนะครับ หนวดเคราหลายๆนะครับ แม่นล่ะครับ ปึกแฮงครับ ครับ พี่น้องก็สิเห็นอยู่ดอกครับ แวบๆไปแวบๆมาอยู่นะครับ คันหันกลับกล้องมาอีกทางหนึ่งก็หน้าตาคือกันล่ะครับ <laughs> กับตัวนี้ครับ <laughs> คิ้วคนกับคิ้วควายนะครับ ว่าแม่นอันเดียวกันหมดละครับ นี่ครับ คือสิ่งที่ประทับใจนะครับ นั่นก็คือคิ้วนะครับ อันดับแรกครับคิ้วนะครับ รองลงมาก็นี่นะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ คอสองอ่องเคิ่งนะครับ ครับ แล้วก็มักขวัญนะครับ ขวัญจับอยู่กกหูนะครับ เหง้าหูอยู่สองขวัญนะครับ นะครับ สำหรับแม่งามตานะครับ สาวงามตา สถานะเพิ่นว่าท้องนะครับ ขอย้ำเพิ่นว่าท้องนะครับ เดี๋ยวก็จะมีโอกาสก็จะได้ตรวจเพื่อความชัดเจนนะครับ คันบ่ท้องก็แฮ่งดีนะครับ เพราะว่าจะจัดพ่อใส่ให้ใหม่นะครับ ครับ แต่จริงๆท้องแรกก็แนะนำผสมโตดีสุดนะครับ นะครับ สำหรับแม่งามตานะครับ ตัวจริงจะใหญ่กว่าในโทรศัพท์นะครับ ครับ ในโทรศัพท์มันจะลดลงไปหลายเติบอยู่นะครับ สำหรับที่ผมมองอยู่นะครับนี่ หน้าเขากับบานเขาแบบใหญ่นะครับ ครับ ฟันน้ำนมนะครับ ฟันน้ำนมนะครับ นี่แหละครับ ต้อนรับสมาชิกใหม่ ฟางนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ น้ำมีนะครับ ถ้าอากาศร้อนก็ใส่น้ำแข็งเข้าไปด้วยนะครับ <laughs> ครับ น้ำบ่ไหลครับ ครับ แผนสอง แผนสำรองต้องมีไว้นะครับ เพราะว่าลูกผมค่อนข้างจะกินน้ำหลายนะครับ แต่ละตัวครับ ปีนี้ก็ลงทุนซื้อโอ่งใหม่สองหน่วยนะครับ เพื่อแบ่งน้ำไว้นะครับ กักน้ำไว้นะครับ ช่วงหน้าฝน หน้าแล้งนะครับ นะครับ สิ่งที่ยืนยันได้ว่าควายตัวนี้นะครับ เป็นควายบ้านๆนะครับ เนี่ยนะครับ นี่คือ คือว่าหยังครับ สิ่งที่ต้องฝึกอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ นี่แหละครับ เอาอาหารให้นะครับ มันบ่กินเลยนะครับ ไม่กินเลยนะครับ ก็ต้องเข้าโรงเรียนนะครับ หมิงพันธุ์เผือกอีกหนึ่งตัวนะครับ หลังจากล่าสุดสาวลาล่าอีลีอีลานะครับ ฝึกยากแฮงครับ เป็นอาทิตย์นะครับ กว่าจะได้กิน กว่าจะกินเป็นนะครับ แล้วก็สำคัญคือ กินแล้วก็กินบ่เก่งอยู่นะครับ ครับสำหรับสาวลาล่านะครับ เนี่ยครับก็ สภาพนะครับ เปลี่ยนสายสะพายให้นะครับ <laughs> ฝักวินกับโบมี่นะครับ เดี๋ยวก็ค่อย โมดิฟายใหม่นะครับ ใส่ คลิกใส่คอให้จักหน่อยนะครับ เพิ่มเติมความงาม นะครับเพิ่นเปลี่ยนสายให้ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ อาหารไม่สนนะครับ ขอกินหญ้าอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น เนื้อตัวเข้ามาด้วยธรรมชาตินะครับ ครับ นะครับ กระบาลเขาใหญ่ๆนะครับ เงาเขาใหญ่ๆนะครับหัวโนนๆนะครับ นี่ครับ ถือว่าผ่านนะครับถือว่าผ่านนะครับ ขวัญก็โอเคนะครับมีขวัญหนึ่งนะครับ สำคัญ ร่อนมีคิ้วนะครับร่อนมีคิ้วนะครับ ครับ ก็จะเขียนคิ้วท่าปากนะครับ เดี๋ยวจะทาลิปแดงๆให้นะครับ ครับ สายสะพายนะครับ พร้อมนะครับ สำหรับ น้องลูลูนะครับ หรืองามตานะครับ ลูลูคู่กับลาล่านะครับ ก็มีพี่มีน้องทั้ง อุดรนะครับทั้งอุดรแล้วก็ สารคามนะครับ เพิ่นก็ให้ความสนใจนะครับ ก็เลย บอกเพิ่นไปแล้วนะครับ ว่าผมย้ายเข้าคอกแล้ว นะครับ ถ้าจะมาชมมาแบ่งปันก็มาเอาอยู่คอกนะครับ มาเบิ่งอยู่คอกได้นะครับ สำหรับ สาวงามตานะครับ ผม ครับมาเล่นนำผมเลยอยู่คอกนะครับ เพราะว่าลุงเพิ่น มี ภารกิจที่ต้องใช้เงินนะครับ เพิ่นก็เลย บ่มีเวลาปานใดนะครับครับเพิ่นจะเอาเงินไป ซื้องัวนะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวเพิ่นแล้วเพิ่นเป็นสายงัวนะครับ ครับสายวัวนะครับ เพิ่นไปพ้อ นะครับ มันงามถืกตาถืกใจนะครับ เพิ่นก็บ่เคยซื้อจักเทื่อนะครับ ครับเพิ่นก็เลย ถึงขั้นขอแบ่งปันมานะครับ ก็เลยผมก็เลยไปเบิ่งนะครับเพิ่นเลยไปเบิ่งแล้วก็ ส่วนตัวแล้วก็มัก คอคนคอควายอยู่แล้วนะครับ ครับก็ โพสต์ลงขายให้เพิ่นนะครับโพสต์ลงแบ่งปันให้เพิ่นอยู่ นะครับ ในราคา 65,000 นะครับ ถึงที่นะครับ <coughs> ก็มีพี่มีน้องสนใจอยู่หลายคนนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ สถานะเพิ่นว่าท้องนะครับ 6-7 เดือนแล้วนะครับ แต่ว่าเบิ่งห้าวท้องก็ คืออยู่นะครับ คืออยู่นะครับ เนื้อตัวต้นตัวนะครับ เนื้อหนังมาโดยธรรมชาตินะครับผม ครับ ไม่กินอาหารเสริมนะครับ บ่แม่นควายฟาร์มนะครับ แล้วก็บ่แม่นควายตลาดนะครับ ข้อดีนะครับ สำคัญคือเป็น เราอุบลนะครับ เราอุบลเป็นลูกหลานควายพันธุกรรมของอุบลโดยตรงนะครับ ซึ่ง ผมก็ รู้สึกดีนะครับ รู้สึกดีที่มีควายเราบ้านเจ้าของในคอกนะครับ เพราะว่า บ่เคยมีควายในบ้านเจ้าของจักโตเลยนะครับ ครับ ในคอกบ่มีจักโตนะครับ ครับ เพราะว่าส่วนมากก็ได้มาจาก ยโสนะครับ ยโสธร น้ำฝนก็มาจากยโสนะครับ แม่ฟ้าประทานก็ มาจากยโสครับ ไปอยู่ ฟาร์มอาจารย์หมูหันนะครับ แล้วก็ค่อยกลับมาอุบลนะครับ แล้วก็ส่วน แก๊งนางฟ้าก็มาจากอุดรนะครับ บักคำแหล่ก็ มาจากร้อยเอ็ดนะครับ แม่ขวัญตาก็ร้อยเอ็ดนะครับ ก็ส่วนมากควายเผือกจะได้มาแต่ทางร้อยเอ็ดนะครับ เพราะว่าพ่อให้พ่อเพิ่นหาให้นะครับ ครับ เพราะเป็นควายเผือกทางพุ้นจะหลายนะครับ ทางขอนแก่น ทาง อุดร หนองบัวนะครับ ครับ ส่วนทางบ้านเฮา ทางอุบล บ้านผมก็ มีน้อยนะครับ ครับ ในความหมายคือ เป็นตาเลี้ยงนะครับ เป็นตาเลี้ยง เรียกว่าโครงสร้าง โดยโครงสร้างแล้วก็เนื้อหนังต้นโตนะครับ พอพัฒนาได้ นะครับ ก็จะหายากแน่นะครับ นะครับ พาพี่พาน้องมาชมแบบจุใจนะครับ เป็นธรรมดานะครับ ต้อนรับสมาชิกใหม่ก็ต้อง หลายรอบแน่นะครับ นะครับ ก็ ผมก็บ่ฮู้ว่า ในสายตาพี่น้องจะงามบ่นะครับ แต่สำหรับผม ผมคิดว่า ควายตัวนี้นะครับ ควายตัวนี้สวยที่สุดนะครับ ในคอกผมนะครับ เท่าที่ผมมีคอกมานะครับ เท่าที่ผมเลี้ยงมานะครับ มีควายตัวนี้สวยสุดนะครับ ครับ มันเป็นควายหน้าสวยนะครับ ครับ ควายมันมีควายหล่อและควายสวยนะครับ นี่ครับ ครับ เบิ่งคิ้วนะครับ นี่ครับ มีคิ้วสองคิ้วนะครับ นี่ ครับ คัน มี ลิปสติกแดงๆ มาทานะครับ อันเดียวกันเลยครับ ทาแป้งเข้าไปอีกจักหน่อยนะครับ ครับ นี่แหละครับ เรื่องกินหญ้าบ่ต้องห่วงครับ ขวดขวดเลยครับ ครับกินฟางกับเก่งนะครับ ครับพอผมไปเบิง2-3รอบแล้วนะครับ ไปถ่ายรูปไปรีวิวนะครับ ไปวัดความสูงนะครับสำหรับความสูงกับ134เกือบ35นะครับ134เกือบ135ในวัย2 ปีนี่ก็ พอไปพอมานะครับ พอไปพอมา พอพัฒนาได้นะครับ เพราะว่ากว่าจะเพิ่นจะได้ลูกหนึ่งก็ อีก2 ปีนะครับ ครับกว่าจะถึงลูก3นะครับ เพราะว่าควายจะ โครงสร้างเต็มที่อยู่ประมาณ3ลูกขึ้นไปนะครับ3ลูก4ลูกนะครับ นี่ครับเป็นควายที่สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยมีมานะครับ ครับสำหรับแม่งามตานะครับ ทั้งเงาเขาทั้งเขาวงเขานะครับ ครับอันนี้เขาเป็นเขาขั้นซ้อนนะครับนี่ครับ เขาคันช้อนนะครับนี่ ครับ ซึ่ง แม่ขวัญตากะ หน้าตากะสายเผือกนะครับ เขากับบ่ค่อยงามปานใดแต่ว่าเพิ่นได้โครงสร้างนะครับ ส่วนสาวลาลากะ สไตล์มูล่านะครับ ครับน้ำฝนก็เป็น บ้านๆนะครับบ้านๆเขาก็ธรรมดา นะครับ ตัวนี้ครับก็คือ ถ้าหาง ใหญ่ๆปลายหางใหญ่ๆกว่านี้จักหน้อยนะครับผัวหางคือล่าลาเนี่ยโอ้สุดยอดนะครับ ครับอันนี้เขาก็เติมพอเอานะครับ ครับปลายหางกับบ่ถึงขั้นว่าขี้ลายนะครับ แต่ว่าก็ ทันใดใหญ่ๆกว่านี้นะครับ จะสุดยอดนะครับ สำหรับแม่ งามตานะครับ หรือ ลูลูนะครับ นี่ครับ เมืองคิวครับ ครับมีคิ้วด้วยนะครับ นี่ครับกินแบบเก่งนะครับ วันนี้วันแรกนะครับ จัดให้เต็มที่นะครับ ครับเป็นยา หวานอิสราเอลนะครับ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ครับหญ้ากะ ปลูกไว้ขั้นสาขั้นบอนะครับ ครับเพิ่งไปเก็บเกี่ยวมานะครับก็ ขาดน้ำแห้งน้ำนะครับ ครับกับบ่ค่อยอันนี้บันไดนะครับนี่เกี่ยวมากอะ นี่ครับรุดมานำนะครับ นี่ครับ รุดมานำเดี๋ยวจะไปปลูกอยู่นะครับ มันถอนนะครับ นี่ครับ เพราะว่ามันแห้งนะครับ พื้นที่แห้งนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะไปปลูกนะครับ สำหรับหญ้าหวานนะครับ อ้าวฝากไว้นี่ก่อนนะครับ ครับผมส่วนในคอกะ ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสำหรับผมกะ ให้หญ้ามื้อละเทื่อนะครับ อาหารเย็นเน้นเย็นเป็นหลักนะครับ ครับ เน้นอาหารเย็นเป็นหลักนะครับ ก็หลังจากให้หญ้าแล้วนะครับ ช่วง 5-6 โมงแลงนะครับ บางมื้อก็ทุ่มหนึ่งนะครับ แล้วแต่เกี่ยวหญ้า แล้วไวแล้วช้านะครับ ครับทุ่มหนึ่งแล้วก็ 2-3 ทุ่มก็ค่อยให้ ฟางไว้นะครับ เพราะว่าควายจะกินอาหารตอนกลางคืนนะครับ เพิ่นจะกินอาหารกลางคืนนะครับ เดี๋ยวจะได้ เอา นี่ครับ เชือกมัดฟางนะครับ นี่ครับโอ้กินเก่งแฮงครับนี่ ครับบ่ทันพอ20 นาทีเลยครับ หญ้ากระท่อหนึ่งจะหมดแล้วครับนี่ ถือว่าสุดยอดนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับ นี่ครับมักหยอกนะครับนี่ อาการนี้มักหยอกนะครับนี่ นะครับ หลังจาก ไปพ้อนะครับ3 มื้อ 4 มื้อนะครับ 3-4 มื้อ ครับกะ คิดมักนะครับ คิดมักก็เลย ตัดสินใจนะครับ เอาไว้นะครับ ตัดสินใจเอาไว้ นะครับ ตอนแรกว่าจะเปิดแบ่งปันไปต่อนะครับก็ มีความรู้สึกว่า มันเข้าตานะครับ เข้าตามันสวยนะครับ คิดว่าสเปคนี้ นะครับ ด้วยสเปคนี้นะครับ ด้วยรูปร่างอัตลักษณ์และก็สัดส่วนนี่ นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ คงจะหายากอยู่นะครับ ครับในราคาหลักหมื่นนะครับ ในราคาหลักหมื่น ครับเราบ่เว้าถึงราคาควายงามนะครับ เราควายงามควายใหญ่นะครับ เราพูดถึงควายบ้านๆนะครับ สายบ้านๆพันธุกรรมบ้านๆนะครับ เลี้ยงเพื่ออนุรักษ์นะครับ ครับจิมิแบบใหญ่เลยนะครับ ครับเลี้ยงเพื่ออนุรักษ์ส่วนจะพัฒนาก็ค่อยว่ากันต่อไปนะครับผม เนี่ยครับ อิ่มแล้วมั้งครับนี่ สงสัยจะไปกินน้ำแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่พน้องนะครับ มา เยี่ยมชมนะครับ แม่งามตานะครับ หรือว่า น้องลูลูนะครับไว้ซ้ำในก่อน ครับผมเดี๋ยวจะไปเปลี่ยน หลอดไฟจากไฟธรรมดาเป็นไฟ ไล่ยุงให้เพื่อนก่อนนะครับ เพราะว่า บรรยากาศของผมอยู่ จะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ครับทุ่งไร่ทุ่งนา นะครับ แต่ว่าทุ่งไร่ทุ่งนากลางบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านคนนะครับอันนั้นเป็นถนนเส้นหลักนะครับ นี่ครับอันนี้เสาไฟครับ หน้ากลางบ้านนะครับ หรือว่าหน้าติดบ้านนะครับ หรือว่านาในบ้านนะครับ ครับ นอนนาอยู่แต่ว่าอยู่กลางบ้านคนนะครับ นี่ครับ ก็จะยุงค่อนข้างจะหลายนะครับกลางคืน ครับ ข้างนอกนี่ กลางคืนมานี่ย่างนี่ทื่อทูทูทูทื่อเลยนะครับ นี่ครับ มากินอีกแล้วนะครับ นะครับ ปิดมุ้งแล้วนะครับ ปิดมุ้งแล้วก็ จะเปิดไฟตั๋วยุงนะครับ อ้าว พาชมก่อนสัก หน่อยก็ยังดีนะครับ นะครับ น้องหงส์หยกนะครับ หงส์หยกจะมีห้องเป็นของเจ้าของแล้วนะครับ นี่ครับกำลังโซโล่หญ้านะครับ ครับส่วนนี้ แม่ขวัญตานะครับ ครับ ครับใส่เต็มที่นะครับ แม่ฟ้าประทาน นะครับ บ่ฟังฟ้าฟังฝนเลยนะครับ ลุยอย่างเดียวนะครับ ให้ตัวละกระท่อนะครับ กลับมาอีกทีหนึ่ง จะหมดแล้วนะครับ เป็นไงแก๊งนี้นะครับ โอ้โห ครับใส่ให้เต็มห้างครับมา ก็จะเกลี้ยงแล้วนะครับ สำหรับลาล่านะครับ ลาล่ากับน้ำฝนกิน ฟางค่อนข้างอย่าดุดันมากนะครับเม็ดมืออะไรเป็นก่อนนะครับ ครับช่วง เที่ยงเนี่ยผมเอาให้ไว้นะครับ ก่อนหนึ่งนี่ กลับมาแรกนี่หมดนะครับ ครับวันนี้เป็นคิว หญ้าหวานอิสราเอลครับแล้วก็มีกินนี่ม่วงนิดหน่อยนะครับ ส่วนผุนห้ามแหล่800,000นะครับบ่ไม่ห้ามแหล่นะครับเอิ่นพิษนะครับ ติดบักห้ามแหล่นะครับ นะครับกับเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนรสชาติให้เพื่อนแน่นะครับ หลังจากกิน หญ้าในนาเข้ามา เกือบ2 อาทิตย์แล้วนะครับก็เหลืออีก ประมาณมือหนึ่งก็น่าจะหมดนะครับ ครับ อันนี้เป็น อีหลานะครับ หรือว่าลาล่านะครับ นี่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรงๆนะครับ ปิดท้ายนะครับ ครับสำหรับมือนี้นะครับ ครับส่วน มีการเคลื่อนไหวอย่างไรก็มืออื่นเดี๋ยวจะอัปเดตอีกพี่น้องชมต่อนะครับ ครับขอบพระคุณที่ติดตามนะครับคอกน้อยๆนะครับ คอกน้อยๆพันธุกรรมบ้านๆนะครับราคาบ้านๆนะครับ ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ